เรื่องราวการฆาตกรรมของคนในหมู่บ้าน จนทำให้เกิดการทำคุณไสยมนต์ดำ ที่เป็นการปลุกคนตาย ให้มาทำร้ายคนที่ฆ่าเขา แล้วเรื่องก็เริ่มบานปลาย จนแม้แต่คนที่ทำของก็ไม่สามารถหยุดได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า คุณไสย์ แค้นฆาตกรรม นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณกี้ แต่เป็นเหตุการณ์ที่ลุงของเธอได้เล่าให้ฟังอีกที ลุงคนนี้มีชื่อว่าลุงแดง ในวันนั้นคุณกี้นั่งฟังรายการผีอยู่ และลุงแดงก็เดินเข้ามาได้ยินพอดี แกเลยบอกว่า ถ้าอยากฟังเรื่องผี แกเองก็มีเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟัง ด้วยความที่คุณกี้ก็สนใจ เลยนั่งฟังลุงแดง ลุงแดงเลยเริ่มเล่าว่า เหตุการณ์ทั้งหมด มันย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งตอนนั้นลุงแดงจะมีเพื่อนสนิทชื่อว่าลุงดำ ตอนนั้นลุงดำแกมีเมียอยู่หนึ่งคน แล้วเมียแกก็ท้อง แต่ในตอนที่คลอดลูกปรากฏว่าเมียแกเสียระหว่างที่คลอดออกมา ซึ่งลูกที่ออกมาได้ก็เป็นลูกชาย แกเลยตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าวิทย์ ตั้งแต่นั้นมา ลุงดำก็ใช้ชีวิตสองคนกับวิทย์มาตลอด ลุงดำจะมีสวนน้อยหน่าที่แกปลูกเอาไว้ค่อนข้างเยอะ ทุกเช้าแกก็จะเก็บน้อยหน่าไปขายที่ตลาด แต่พอวิทย์เริ่มโตขึ้น ลุงดำเองก็แก่ตัวลง ทำให้คนที่ทำหน้าที่นี้ต้องกลายเป็นวิทย์แทน ส่วนลุงดำก็ได้แต่เฝ้ารออยู่ที่บ้าน จนวิทย์มีเมียคนหนึ่งชื่อว่าน้อย เขาได้พาน้อยเข้ามาอยู่ที่บ้านด้วย แล้วก็ให้น้อยมาช่วยเก็บน้อยหน่าไปขายด้วยกัน ซึ่งน้อยหน่าช่วงนั้นก็ค่อนข้างขายดีมากๆ เอาไปทีไรก็ขายหมดตลอด ในทุกๆเช้า วิทย์กับน้อยก็จะไปเก็บน้อยหน่า แล้วก็เอาไปขายกันช่วงบ่าย แต่กว่าจะขายเสร็จก็ดึก ทำให้วิทย์กับน้อยจะกลับบ้านช่วงประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวัน และด้วยความที่เป็นห่วงลูก ลุงดำก็จะนั่งรออยู่ที่บ้านทุกครั้ง เวลาวิทย์กลับมาถึงบ้านก็จะได้ยินเสียงรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน ลุงดำถึงจะเข้านอนได้ จนวันหนึ่งก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น ในวันนั้น วิทย์ก็ไปขายของที่ตลาดตามปกติ เวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน ลุงดำที่รออยู่ในบ้าน ก็ยังไม่ได้ยินเสียงรถวิทย์ขับเข้ามา จนผ่านไปถึงเที่ยงคืนครึ่ง ก็ยังไม่เห็นรถเข้ามาอีก ด้วยความเป็นห่วงเลยกำลังจะลุกออกไปดูที่หน้าบ้าน แต่ทันทีที่ก้าวเท้าลุกออกจากเตียง ก็ได้ยินเสียงรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้าน ลุงดำก็คิดว่าคงเป็นวิทย์ เขาเลยสบายใจแล้วก็กลับเข้าไปนอนต่อ จนพอเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนนั้นลุงดำเป็นคนที่ตื่นเช้ามากๆ ประมาณหกโมงเช้า แกก็จะลุกมากวาดใบไม้ที่หน้าบ้าน แต่ปรากฏว่า ในเช้าวันนั้นที่หน้าบ้านไม่เจอรถของวิทย์จอดอยู่ แกก็คิดในใจว่าวิทย์น่าจะออกไปเก็บน้อยนา แต่ปกติก็ไม่น่าจะไปเก็บเช้าขนาดนี้ เขามองไปที่ประตูห้องวิทย์ ก็เห็นว่าประตูห้องยังล็อกอยู่ ลุงดำเลยเดินออกไปที่นอกหมู่บ้าน แล้วก็ไปเจอกับลุงแดง ทั้งสองคนคุยธุระกันไปสักพักหนึ่ง อยู่ๆ ก็มีรถตำรวจขับเข้ามาจอด แล้วตำรวจก็เดินมาหาลุงดำพร้อมกับถามว่า ลุง ลุงใช่พ่อคนชื่อวิทย์กับน้อยหรือเปล่า ลุงดำก็ตอบว่าใช่ มีอะไรหรือเปล่า แล้วตำรวจก็พูดว่า เมื่อคืน รถยนต์คันที่สองคนนี้ขับมาเกิดอุบัติเหตุตรงทางโค้งนอกหมู่บ้าน พอลุงดำได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่ฟังอะไรตำรวจแล้ว รีบพาลุงแดงขับรถไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งจุดนั้นห่างจากหมู่บ้านประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร บริเวณรอบๆก็จะเป็นป่า จุดเกิดเหตุคือตรงทางโค้งพอดี ลักษณะคือรถตกข้างทางไปชนกับต้นไม้ ด้านข้างคนขับ ประตูบุบเข้าไปข้างใน แล้วก็มีร่างวิทย์อยู่ข้างในนั้น ส่วนน้อยที่นั่งอยู่ฝั่งข้างๆ หัวเธอไปกระแทกกับกระจกข้างรถ จนกระจกแตกออก ดูท่าทางแล้วน่าจะบาดเจ็บสาหัส รถกู้ภัยรีบช่วยร่างของน้อยออกไปก่อน เพราะเธอยังมีชีวิตอยู่ ส่วนวิทย์ก็เสียชีวิตไปแล้ว ลุงดำเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมาก รีบเข้าไปกอดร่างลูกชาย ในสภาพที่ฟุบไปกับพวงมาลัย เขาร้องไห้ออกมาไม่หยุด ในตอนนั้นเอง ลุงดำก็เอาร่างลูกชายเข้ามาโอบกอด แต่ทันทีที่เห็นด้านหน้าร่างลูกชาย ก็เห็นว่าตรงคอของลูกชายเขามีรอยมีดปาด ลุงดำรู้เลยว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ๆ แต่นี่มันเป็นการฆาตกรรม เขารีบเดินเข้าไปหาตำรวจ แล้วก็โวยวายกับตำรวจว่า ทำไมถึงมาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ ทำไมลูกชายเขาถึงมีมีดปาดคอได้ ลุงดำโวยวายอยู่สักพัก ลุงแดงก็รีบเข้ามาห้าม แล้วก็บอกว่า ไอ้ดำ พอแล้ว จากนั้นลุงดำก็เข้าไปในรถอีกรอบ ปรากฏว่าที่เบาะด้านหลัง มีสายคาดเข็มขัดถูกมีดกรีดออกไปอยู่ ซึ่งมันแปลกมากๆเพราะปกติแล้ว วิทย์กับน้อยจะไปขายน้อยหนากันแค่สองคน ไม่เคยพาคนอื่นไปด้วยแน่นอน แต่จากที่ดูรอยในเบาะหลังก็รู้เลยว่าต้องมีคนปริศนาอีกคนนั่งอยู่ในรถแน่ๆซึ่งตำรวจก็สันนิษฐานแบบนั้นเหมือนกัน หลังจากเคลียร์ทุกอย่างจนเสร็จ ลุงดำก็ชวนลุงแดงไปดูศพลูกอีกครั้งที่โรงพยาบาล พอไปถึงจุดที่เอาศพไปวาง ลุงดำก็บอกกับลุงแดงว่า ไอ้แดง มึงรอกูอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกูขอไปคุยกับศพลูกกูก่อน แล้วลุงดำก็ไปนั่งอยู่ข้างศพของวิทย์พร้อมกับพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งข้างๆศพของวิทย์ตอนนี้มีศพของน้อยวางอยู่ด้วย เพราะหมอบอกว่าช่วยชีวิตน้อยเอาไว้ไม่ได้เพราะเธอเสียเลือดมาก พอรู้แบบนั้นลุงดำก็ทำใจไม่ได้ รีบพาลุงแดงกลับบ้าน แล้วลุงแดงก็แยกย้ายไป ก่อนกลับ ลุงแดงก็เห็นลุงดำเดินเข้าบ้านแบบรีบๆแล้วก็ปิดประตูล็อกบ้านไปเลย จนเช้ามาลุงดำเข้ามาหาลุงแดงที่บ้านอีกครั้งพร้อมกับชวนลุงแดงไปที่โรงพัก เพราะว่าตอนนี้ตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว ลุงแดงด้วยความที่อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำ เลยรีบขับรถพาลุงดำไป พอไปถึง ปรากฏว่าคนที่ฆ่าวิทย์ก็คือโจ้เด็กในหมู่บ้าน โจ้มีอาการตัวสั่น ลุงดำเห็นมันมันก็โกรธมากรีบเข้าไปทุบตีโจ้ ตำรวจต่างก็พากันเข้ามาห้าม โจเองก็ได้แต่ยกมือไหว้แล้วก็พูดว่า อย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วอย่าทำผมเลย โจพูดแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา จนพอตำรวจถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่อง แล้วพยายามดิ้น เหมือนจะสะบัดอะไรบางอย่างออกจากตัว จนตำรวจต้องจับเขามัดแขนมัดขาแล้วก็เอาไปขังเอาไว้ในห้องขังรอให้โจสงบสติอารมณ์ได้ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมง เหมือนโจจะดีขึ้น ตำรวจเลยพาโจมาสอบปากคำ ก็ได้ความมาว่า โจได้เล่นพนันเสียและรถของเขาก็ถูกยึดไปด้วย ทำให้เขาต้องเดินกลับบ้านกลางดึก ตอนนั้นรถพิวิทย์ก็ขับมาพอดี และด้วยความที่เป็นเด็กบ้านเดียวกัน พี่วิทย์เลยจอดรับโจแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้าน พอโจขึ้นมา จังหวะที่รถออกมาจากตรงนั้นได้ไม่นานก็เห็นว่าพี่น้อยกำลังนับเงินที่ขายน้อยหนา ซึ่งเงินที่ได้ในวันนั้นก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ โจเห็นแบบนั้นก็เกิดความคิดที่ไม่ดี เพราะเขาเองก็ติดหนี้บ่อนอยู่หลายบาทแล้วรถก็ไม่มีใช้อีก เขาตัดสินใจเอามีดที่พกมาด้วยจี้ไปที่คอของพี่วิทย์ แต่พี่วิทย์เหมือนจะไม่ยอมและเกิดการสู้กันอยู่ในรถสักพัก จนรถเสียหลักตรงทางโค้งแล้วก็ไปชนกับต้นไม้ด้านหน้า โจบอกว่าตอนนั้นเขาเองก็เจ็บตัว แต่ยังดีที่เขาคาดเข็มขัดเลยไม่ได้เจ็บหนักเท่าคนอื่น เพราะเขานั่งด้านหลังด้วย พอโจได้สติ เขาก็เอามีดตัดสายคาดเข็มขัด แล้วก็วิ่งหนีออกมาเลย แต่ที่เขามามอบตัวก็เพราะว่าเขาโดนวิญญาณพี่วิทย์กับวิญญาณพี่น้อยตามมาตลอด แล้ววิญญาณก็ชอบมาเกาะแขนเกาะขา จนเขาเองก็อยู่ไม่ได้ บางทีวิญญาณก็พูดว่า มึงไปมอบตัวเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่ไปมอบตัว กูจะเอามึงให้ตาย โจเลยรีบต้องมามอบตัว ซึ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ที่ไหล่ของวิญญาณพี่น้อยมีเด็กเกาะอยู่ด้วย ได้ยินแบบนั้นลุงดำก็ถึงกับร้องไห้ออกมาหนักขึ้นกว่าเดิม เพราะพี่น้อยก็เคยบอกลุงดำว่าเธอกำลังท้องอ่อนๆกับพี่วิทย์อยู่ แล้วตำรวจก็บอกว่า โจคงจะโดนวิญญาณทั้งสองคนตามหลอกหลอนทั้งคืนจนไม่ได้นอน สุดท้ายก็ให้พ่อพามามอบตัว แล้วพอตำรวจพูดจบ ลุงแดงก็ดึงลุงดำออกมาจากโรงพักแล้วก็ถามว่า ดำ มึงทำอะไร ทำไมโจถึงได้มีอาการแบบนี้ แต่ลุงดำก็ได้แต่เงียบ หลังจากนั้นตำรวจก็ทำตามขั้นตอนต่อไป ส่วนลุงดำก็ได้ไปรับศพวิทย์กับน้อยมาทำพิธี ซึ่งปกติความเชื่อ ถ้าเป็นศพผัวเมียแบบนี้ก็จะต้องจับแยกกันเผา แต่รอบนี้ลุงดำบอกว่าแกจะไม่แยก จะเผารวมกันไปเลย ซึ่งลุงดำเองแกก็มีอาชีพเสริมเป็นสัปเหร่ออยู่แล้ว ในช่วงที่มัดตาสัง อยู่ๆลุงดำก็ไม่ยอมมัด แล้วแกก็พูดขึ้นมาว่า พวกมึงรู้ไหม กูเป็นสัปเหร่อ วันนี้เป็นวันที่กูเสียใจมากที่สุด ไม่มีอะไรเจ็บเท่าการที่จะต้องมาเผาลูกตัวเองอีกแล้ว กูเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็ก ลูกชายกูคนเดียว หวังจะฝากผีฝากไข้ แต่ต้องมาตายแบบนี้เพราะมัน มึงคอยดูไอ้โจ้ มันจะต้องตายตามไปเหมือนลูกกูทั้งสองคน แล้วแกก็ทำพิธีไปด้วย ดื่มเหล้าไปด้วย ไม่ยอมให้ใครมามัดตาสัง แล้วก็เผาไปทั้งแบบนั้น หลังจากงานศพผ่านไปสามวัน เรื่องคดีของโจก็เหมือนจะไม่ดีขึ้น เพราะพ่อแม่ของโจทำการประกันตัวแล้วก็มาสู้คดี จนเหมือนว่าโจจะรอดกลับมาที่บ้านได้ แต่มาในสภาพที่บ้าๆบอๆ พูดจาไม่รู้เรื่อง มีหลายครั้งที่โจพยายามฆ่าตัวตาย โดยครั้งแรก โจกระโดดลงมาจากชั้นสองของบ้านจนขาหัก แล้วเขาก็พูดตลอดว่า อย่ามาเล่นกับกู อย่ามาเล่นกับกูไอเด็กผี กูกลัว แล้วก็พูดว่าพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพี่ พูดแบบนี้วนซ้ำไปซ้ำมาตลอด ซึ่งตอนนั้นขาโจก็หัก แต่ก็ยังไม่จบ พอกลับมาที่บ้าน โจก็พยายามฆ่าตัวตายตลอด เห็นอะไรอยู่ใกล้มือก็ไม่ได้ จนพ่อต้องเอามาขังไว้ในห้อง พ่อได้เก็บมีดและก็ของอันตรายออกให้หมด ที่น่าเวทนาไปกว่านั้นก็คือ ถ้าปล่อยโจเอาไว้ โจมักจะกินอุจจาระของตัวเอง จนพ่อของโจมัดเขาติดตัวไว้กับเสา แล้วก็ขังไว้ในห้อง ส่วนโจ้ท่าทีก็เหมือนจะไม่สงบ เขาตะโกนกรีดร้องโวยวายเหมือนเจออะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย พ่อก็เลือกพาโจ้ไปโรงพยาบาลจิตเวช แต่พอไปอยู่ที่นั่นได้ไม่ถึงอาทิตย์ ทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมาบอกพ่อของโจ้ว่าตอนนี้โจ้เสียแล้ว แล้วสาเหตุการเสียชีวิตของโจ้ก็คือ โจ้ได้เอาสายน้ำเกลือมารัดคอตัวเองตาย พยาบาลก็บอกว่าคนไข้ที่นี่เยอะมาก ดูแลได้ไม่ทั่วถึง เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลังจากนั้น ลุงดำก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาเริ่มติดเหล้า ในทุกๆวัน เขาจะมาดื่มเหล้าที่หน้าบ้านแล้วก็จ้องมองไปตรงนั้นตลอด มีหลายครั้งที่ลุงแดงไปนอนเป็นเพื่อน ก็มักจะได้ยินเสียงรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้านทุกวัน แล้วลุงดำก็จะพูดขึ้นมาว่า ลูกกูมาแล้ว ไอ้วิทย์มันกลับมาแล้ว จนลุงแดงต้องมาคุยกับลุงดำจริงๆจังว่า ไอ้ดำ มึงทำอะไรกันแน่ กูว่ามึงหยุดเถอะ ลุงดำก็บอกว่า สิ่งที่กูทำ เขาเรียกว่าเป็นพิธีปลุกขมอส ซึ่งเป็นวิชาที่ได้เรียนมาจากอาจารย์หมอผีของเขาอีกที โดยวิชานี้จะเป็นการปลุกวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว ให้ไปทำร้ายคนที่ฆ่าตัวเอง ลุงแดงเลยบอกว่า ตอนนี้ไอ้โจ้มันได้รับกรรมของมันแล้ว มึงก็หยุดเถอะ ปล่อยให้ลูกของมึงไปแบบสงบสักที ถ้ามึงทำแบบนี้ มึงจะเสียใจไปมากกว่าเดิม ที่ต้องผูกติดกับลูกมึงอยู่ทุกๆวัน สักพัก ลุงดำก็ร้องไห้แล้วก็พูดว่า มึงคิดเหรอ ว่ากูไม่อยากจะหยุด กูอยากเอาสิ่งที่กูทำออก กูเองก็สงสารลูกกู แต่มึงรู้ไหม กูเรียนผูกมาก็จริง แต่กูไม่ได้เรียนแก้ พอได้ยินแบบนั้น ลุงแดงเองก็ตกใจ แต่แกก็ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งเหตุการณ์ก็วนเวียนแบบนั้นทุกวัน จนห้าปีถัดมา มีวันหนึ่งลุงแดงไปหาลุงดำที่บ้าน แต่ก็หาไม่เจอ ซึ่งปกติลุงดำก็ไม่เคยออกไปไหน ลุงแดงพยายามมองหารอบบ้าน ก็ไม่เจอ จนพอไปถึงหลังบ้าน ปรากฏว่าเห็นลุงดำเป็นศพอยู่ในสภาพที่หัว ก้มลงไปใส่ถังน้ำ แล้วหัวก็ค้างอยู่ในน้ำแบบนั้น จนขาดอากาศหายใจตาย ซึ่งตำรวจก็สันนิษฐานว่า ลุงดำคงจะเมา แล้วก็ไปตักน้ำ แต่ก็พลาดหัวไปจมกับน้ำตาย ส่วนบ้านที่ลุงดำอยู่ ทางญาติญาติก็ได้รื้อแล้วก็เอาไม้ทั้งหมดไปบริจาคให้วัด ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจออะไรแปลกๆอีกเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมด ที่คุณกี้ได้ยินได้ฟังมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ